สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับ100 ปีนะครับเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผม เปิดมาดูข้างในกันเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผู้สร้างไม่ต้องถามนะครับ ถ้ารู้บางทีผม <laughs> อันไหนไม่รู้ผมก็ไม่ตอบนะครับผู้สร้างเพราะว่าเหรียญออกเยอะนะครับไม่รู้ว่าใครสร้างนะครับไม่รู้ใครเป็นใครสร้างนะครับ นะครับ ถ้ารู้อันไหนรู้ผมก็จะตอบนะครับอันไหนไม่รู้ผมก็ไม่ตอบนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ก็เอามาลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อ แบล็คโรเลียมนะครับเนื้อน่าจะเป็น ปีกเครื่องบินนะครับ มันเบานะครับน้ำหนักเบานะครับ แบล็คโรเลียมหน้ากากทองทิพย์นะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับผมก็ ในใบรายการนะครับในใบรายการผมก็ยังงงนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรวะแบล็คโรเลียมนะครับแบล็คโรเลียมลายทองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับแบล็คโรเลียมลายทองผมยังงงเลยว่ามันลายทองตรงไหน ไปไหนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้จะเป็นครึ่งองค์นะครับฝั่งนี้จะเป็นครึ่งองค์เห็นไหม อันนี้จะเป็นครึ่งองค์นะ แบล็คโรเลียมเนี่ยอันนี้ครึ่งองค์นะลายทอง แต่อันนี้เต็มองค์อันนี้เต็มองค์นะเหรียญก็เหรียญเต็มองค์นะเนี่ยเห็นไหมเต็มองค์เนาะ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย แบล็คโรเลียมลายทองนะครับ นี่มันลายทองตรงไหน ลายทองก็ลายทองนะครับ แบล็คโรเลียมนะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับแต่ในรายการก็จะเขาบอกมาเป็น แบล็คโรเลียมลายทองนะครับเต็มองค์ นะครับ ใบรายการก็จะมีทั้งเต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์นะครับเห็นไหม ซ้ายมือก็จะเป็นครึ่งองค์นะครับขวามือก็จะเป็น เต็มองค์นะครับ มาดูข้างในกันข้างหลังกันดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลขโค้ดเลข4ตัวเดียวนะครับเลข4ตัวเดียว เห็นไหมครับ เลข4ตัวเดียว ผมขออนุญาตแกะแล้วกันนะครับเหรียญเนี้ย ขออนุญาตแกะนะครับ แกะเลยแล้วกันเพราะยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องไปเลี่ยมกรอบนะครับเลี่ยมกรอบอยู่ดีแหละ ผมจะเลี่ยมกรอบไว้อยู่ดีนะครับทุกเหรียญ ขออนุญาตแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เห็นไหมครับนี่ แบล็คโรเรียมนะครับลายทอง พูดตามใบรายการนะครับ แต่จริงๆก็แบล็คโรเรียม หน้ากากทองทิพย์นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม สีดำมันส่องยากครับ มันมืดมากเลยนะ ได้อยู่ไหม ไม่ได้เนาะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บหนึ่ง ว่ามันนี่เห็นไหมครับ ชัดเนาะ เลขโค้ดตัวเดียวนะครับเลข4นะครับ เบามากนะครับเหมือนปีกเครื่องบินเลยครับ หน้ากากนึกว่าหน้ากากทองคำนะครับเนี่ยหน้ากากทองทิพย์นะครับ โอ้โหสุดจัดเลย เห็นไหมครับ เหมือนปีกเครื่องบินแล้วมาชุบ แบล็คโรเลียมนะครับเหมือนปีกเครื่องบินชุบแบล็คโรเลียมเลย มีน้ำหนักเบามากนะครับเบาเบาเบาจริง นะครับ เหรียญก็สวยนะครับ สวยทุกเหรียญ <laughs> ไม่มีเหรียญไหนไม่สวยนะครับ เห็นไหมครับ เอามาลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ นะครับ เดี๋ยวส่องหน้าหลวงพ่อให้ดูนิดหนึ่งนะ เห็นไหมครับเห็นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะเหรียญสีดำแล้ว เหมือนว่าเราส่องเข้าไปมันก็มืดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับ100 ปีนะครับเลื่อนขั้นเลื่อนยศ100 ปีนะครับ นะครับก็ ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ